ไหวหรือเปล่าบอมเอา อุ้ยฝนก็มาแรงช่วงนี้พอดีครับ โอ้ฝนตกหนักครับฝนตกหนัก เดี๋ยวดู หนึ่ง เจ โชคมาริสาขึ้นบ่อหน่อยครับว่าจะลื่นไหม <laughs> เอาเบเบดเร่งหน่อยเร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวมันลื่นเร็วเร็ว <laughs> แบบนี้ลงไปไม่ได้ครับลงไปไม่ได้เนาะถ้ารถเบานี่ ลื่นครับรถหนักนี่ก็ยังพอทนอยู่ครับ ฝนกำลังจะแรงครับมาแล้วผู้รับเหมา อู้แรงครับแรงแรง ยังไม่ลื่นครับยังไม่ลื่น กำลังพอดีพอดีเนาะ <laughs> พอครับขอแค่นี้ก็พอเนาะ เดี๋ยวมันจะลื่นมันจะเละเทะทำยากครับ เอาแค่ไม่เป็นฝุ่นก็พอเนาะ เออบอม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 ควงอีกครับควงอีกเนาะ ปล่อยให้รถแรงเขาลงไปก่อนครับเดี๋ยวผมต้องรอถ่ายคลิปอย่างเดียวเนาะ <laughs> บอมอยากโชว์ของครับบอมเนาะ น่าจะไม่แรงครับ ก็ มาลาดพอให้ไม่เป็นฝุ่นเนาะ <laughs> โอ้ดูแมคโครครับแมคโครนี่ลำขอฝนหรือเปล่าเนาะเนาะ <laughs> ก็ยังตกอยู่ครับ โอ้นักล่าค่าเที่ยวนี่ไม่สนใจครับจะตกหนักตกแรงก็ช่างครับตัวนี้ บูอย่างเดียวครับเรียกว่าบูอย่างเดียวเนาะ <laughs> เอาแล้วครับอยากโชว์ของเนาะ <laughs> สอง เค อยากโชว์ของครับ สอง เค เนาะ <laughs> เดี๋ยวรอดู สอง เค ครับรอดู สอง เค มาครับ ดู สอง เค เจ้าบอมหน่อยครับไหวไม่ไหวเดี๋ยวรู้กันครับ <laughs> โอ้ยฝนแรงกับฝนแรง เอาลื่นแล้ว ไหวไหม สอง เค ตัวแรง ฮึบ โอ้หันหน้าหนีแล้วครับ <laughs> โอ้แรงครับแรงแรง เออ ไหวหรือเปล่าบอมเอา อุ้ยฝนก็มาแรงช่วงนี้พอดีครับ อู้ได้อยู่ครับได้อยู่ ฮึบ โอ้ฝนแรงครับฝนแรง <laughs> โอ้ของ ของก็ดีของก็ดีครับ <laughs> แม่ของก็ดีครับโอ้ยแรงครับแรงแรง <laughs> ผมไม่กล้าลงครับแบบนี้ โอ้ใช้ได้ใช้ได้แรงใช้ได้เลยครับ แม่สับทรงนี่ครับ